เย้ สวัสดีค่ะ ชื่อปอนค่ะ
ชื่อเฟิร์นนะคะ
วันนี้เราสองคนนะคะจะพามารีวิวโครงการ Niche MONO Ramkhamhaeng ค่ะ โครงการทำเลดีมากๆเลยนะคะ ติดถนนใหญ่รามคำแหงค่ะ
ใช่แล้ว
ติดกับรถไฟฟ้าสายสีส้มนะคะ สถานีรามคำแหง 34 นะคะ ที่จะ launch ใช้จริงๆประมาณปีหน้านะคะ โครงการเนี่ยมาจากแบรนด์เสนาเดเวล็อปเมนต์ร่วมทุนกับบริษัท dev ญี่ปุ่นนะคะ คือบริษัทฮันคิวฮันชินค่ะ โครงการเนี่ยค่ะ 14 ไร่นะคะ เราให้ส่วนกลางไปแล้ว 6.5 ไร่ จะบอกว่าหาที่ไหนไม่มีเลยนะคะ ที่นี่คือยืนหนึ่งที่สุดในโซนรามคำแหงแล้ว วันนี้เราสองคนจะพามาดูทั้งทำเลที่ตั้ง ห้องตัวอย่าง ห้องจริง แล้วก็ส่วนกลางค่ะ แต่ต้องแอบบอกก่อนนะคะว่าตึกเนี่ยมันไม่ได้เสร็จ 100%แต่ว่าเราสองคนได้สิทธิพิเศษในการพาทุกคนนะคะ มาดูห้องก่อนเลย เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะ ตามมาค่ะ เราจะพามาดูนะคะ ห้องตัวอย่างค่ะ ที่ Niche MONO Ramkhamhaeng ต้องเกริ่นก่อน Niche MONO รามเนี่ยเรามี 1 ห้องนอนทั้งหมด 3 ไซส์ 28 ตารางเมตร 31 ตารางเมตร แล้วก็ 34.9 ตารางเมตรค่ะ ก็คือไซส์นี้ ไซส์นี้จะเป็นไซส์ที่ใหญ่ที่สุด เป็นลักษณะเหมือน one bed plus ค่ะ มีห้องนอนเล็กๆเพิ่มเติม แล้วเข้ามาดูห้องตัวอย่างห้องนี้กันดีกว่าค่ะ เริ่มต้นนะคะเดินเข้าไปนะเจอของส่วนของห้องครัวเรานะคะ built-in ครัวให้ครบหมดแล้ว ลูกค้าแทบไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มเติมเลยซื้อแค่เครื่องใช้ไฟฟ้าก็คืออยู่ได้เลย top ผิวที่เช็ดทำความสะอาดง่ายนะคะ มีที่แขวนแบบจานแขวนผ้าอะไรแบบนี้เพิ่มเติม แบ่งโซนในส่วนของที่แขวนจาน แบ่งโซนของที่วางช้อนนะคะ ช้อนส้อมอุปกรณ์เครื่องครัวต่างๆค่ะ ข้างล่างสามารถที่จะเก็บของแบบนี้ได้เพิ่มเติมนะคะ ส่วนเครื่องซักผ้าเนี่ยเราจะไว้ในส่วนของห้องครัว มีปลั๊ก มีท่อน้ำเรียบร้อยแล้วค่ะ ข้างบนนะคะสามารถที่จะเก็บของวางเสื้อผ้าวางผ้าเช็ดตัวแบบนี้ได้ด้วย ความพิเศษนะคะก็คือมันเป็นแบบลักษณะ one bed plus ค่ะ จะมีห้องเล็กๆอยู่ข้างในค่ะ แบบนี้ เก็บของ ห้องทำงาน ห้องเล่นเด็กได้หมดเลยนะคะ sofa bed ตรงนี้ทางโครงการก็ให้ด้วยเช่นกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนห้องนอนกันดีกว่า บริเวณ living กับห้องนอนนะคะ เราจะกั้นไปด้วยกระจกใสแบบนี้ค่ะทำให้ห้องมันมีความโปร่งโล่งสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ บริเวณมุมห้องนะคะของ Living เนี่ยเราจะเป็นเหมือนที่เก็บรองเท้า ที่เก็บพวกเครื่องดูดฝุ่นต่างๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูโซนห้องนอนกันดีกว่านะคะ ห้องนอนเนี่ยเราจะให้เตียงนะคะ เป็นเตียง 6 ฟุตนะคะ ตู้เสื้อผ้า 2 ตู้ แต่ความพิเศษก็คือนี่ เรามีโซนบริเวณตะกร้านะคะ ที่แยกผ้าที่ใช้แล้วกับยังไม่ใช้ให้ด้วยนะคะทำให้ฟังก์ชันของห้องเนี่ยมันใช้ในชีวิตประจำวันของเราอะได้อย่างแบบครบครัน เรามาดูโซนห้องน้ำกันดีกว่า ห้องน้ำนะคะเราก็จะแบ่งนะคะ โซนเป็นห้องบริเวณโซนที่เป็นอาบน้ำเนี่ยจะมีเหมือนแบบที่นั่งเพื่อรองรับของผู้สูงอายุด้วยนะคะ แล้วก็โซนที่เป็นโซนชักโครกเนี่ยก็จะกั้นคือถ้าเกิดว่าอยู่กัน2คนเนี่ย คนนึงจะใช้บริเวณถ่ายเบาก็สามารถปิดประตูได้นะคะ ตอนนี้โครงการของเราเนี่ยห้องขายดาวเนี่ยเรามีราคาที่หลุดมาพิเศษเลยก็คือราคา 2.99 ล้านบาทนะคะ ของไซส์ 34.9 ใครสนใจก็อย่าลืมติดต่อเรามา เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องจริงบนตึกกันดีกว่าค่ะ ตามมาค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ห้องจริงค่ะ 31 ตารางเมตรนะคะ ห้องที่ให้น่ะจะเป็นผนังฉาบปูนสีขาวเฟอร์นิเจอร์นะคะ ให้เหมือนห้องตัวอย่างไซส์ 34.9 เมื่อกี้เหมือนกันเป๊ะทุกประการค่ะ แต่ layout ห้องนี้จะคล้ายๆกับ 34.9 เมื่อกี้นะคะ ต่างกันอยู่ที่ว่าห้องนี้จะไม่มีห้องเล็กเสริมเพิ่มเติมค่ะ เดี๋ยวเรามาดูห้องข้างในกันดีกว่าค่ะ เรามาดูโมเดลนะคะของที่โครงการ Niche MONO Ramkhamhaeng กันดีกว่าค่ะ ตัวบริเวณ Niche MONO Ramkhamhaeng นะคะ เรามีทั้งหมด 14 ไร่ด้วยกันค่ะ แต่ว่าเรานะคะจัดเต็มคือเราให้ส่วนกลางทั้งหมด 6.5 ไร่ค่ะ แบบเต็มคาราเบลเลย เรามาดูบริเวณโมเดลกันดีกว่า บริเวณที่ทุกท่านอยู่นะคะ บริเวณนี้นี่ ตรงนี้นะคะจะเป็นบริเวณ sales gallery ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่ามีลูกบ้านนะคะ เข้าอยู่เกิน 60% ค่ะ ตรงนี้จะโดนเปลี่ยนเป็น Starbucks แล้วก็เป็น 7-Eleven ค่ะ นอกจากนี้นะคะ เรายังมีช็อป commercial ทั้งหมด 9 ช็อปด้วยกันค่ะ ตึกแรกเลยคือตึกด้านหน้าที่ทุกท่านเห็นเนี่ยจะเป็นตึกสูงนะคะ ตึก A ค่ะ มีความสูงทั้งหมด 37 ชั้น ตึก B มีความสูง 33 ชั้นค่ะ บริเวณชั้น 6 นะคะ จะเป็นบริเวณส่วนกลางสระว่ายน้ำจะแยกออกจากกันค่ะ ตึก A ก็คือใช้ 1 สระ ตึก B ใช้ 1 สระค่ะ แต่ตรงกลางเนี่ยนะคะ เราจะมีในส่วนของห้องมวยไทย ห้องฟิตเนสค่ะ แล้วก็ห้องโยคะ จะบอกว่ายิมของเราเป็นยิมที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ในบรรดาบริเวณคอนโดย่านรามคำแหง แล้วก็มีโซนเหมือนสวนหย่อม outdoor ค่ะ ข้างบนสุดนะคะจะเป็นในส่วนของโซน rooftop ค่ะ สามารถรับลมชมวิวกรุงเทพได้ เดี๋ยวเราเดินถัดไปบริเวณด้านหลังกันดีกว่าค่ะ ถัดเข้ามานะคะ หลังจากตึก B เนี่ยมันจะเป็นในส่วนของสนามบาสทั้งหมดเลยนะคะ สามารถที่จะแชร์ร่วมกันได้ค่ะ เรามาดูตึก C ตึก D แล้วก็ตึก E กันดีกว่าค่ะ ตึก C ตึก D ตึก E นะคะ จะเป็นตึก 8 ชั้นค่ะ จุดเด่นเลยก็คือเป็น single corridor หมายความว่าอะไรก็คือเวลาเราเปิดประตูออกไปอะค่ะ เราจะไม่เจอเพื่อนบ้านฝั่งตรงข้าม ก็คือประตูมันไม่ชนประตูนั่นเอง ข้างหลังเลยนะคะ ก็คือเขาจะเป็นแค่กระจกปกติอะค่ะ มันทำให้ห้องของเราอะมันมีความ p r i v a t แล้วก็ความเป็นส่วนตัวมากกว่าค่ะ ตึกบริเวณข้างหลัง 3 ตึกตรงนี้นะคะ จะมีสระว่ายน้ำ1สระค่ะ แล้วก็มียิมส่วนตัวของตัวเองด้วย ข้างหลังสุดเลยของโครงการเราจะมีลานจอดรถนะคะ ทั้งหมด 5 ชั้นด้วยกัน ลานที่จอดรถของเรานะคะ มีทั้งหมด 51%รวมซ้อนคันแล้ว แต่ว่าข้อเด่นของเรานะคะ คือโครงการของเราเนี่ยติดกับ MRT สถานีรามคำแหง 34 ดังนั้นน่ะคนที่มาซื้อส่วนมากที่เนี่ยก็คือจะไม่ได้มีรถกันสักเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเรามาดู location ของเรากันดีกว่าค่ะ
ค่ะมาส่วนของบริเวณ location ของรามคำแหงนะคะ โครงการของเรานะคะจะติดกับบนถนนรามคำแหงเลยค่ะ แล้วก็โครงการเรานะคะเป็นโครงการที่ดีมากเลยค่ะ มีรถไฟฟ้าอยู่หน้าโครงการเลยค่ะ ชื่อว่าสถานีรามคำแหง 34 นะคะ เป็นรถไฟฟ้าสายสีส้มค่ะ ตรงมานิดนึงนะคะจะเป็นรถไฟฟ้าสายสีเหลืองค่ะ ชื่อว่าสถานีแยกลำสาลีนะคะ
จะบอกว่านอกจากที่เราใกล้ระบบขนส่งสาธารณะแล้วเนี่ยเรายังละลายล้อมนะคะ ไปด้วยห้างมหาลัยโรงพยาบาล เริ่มต้นที่โรงพยาบาลก่อนดีกว่าค่ะ เราใกล้กับโรงพยาบาลอะไรบ้างคะ
ค่ะ โรงพยาบาลนะคะที่จะติดกับเราของเราเลยจะเป็นโรงพยาบาลรามคำแหงค่ะ
แล้วห้างล่ะคะ
ห้างก็จะมีเดอะมอลล์รามคำแหงค่ะแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นเดอะมอลล์บางกะปิค่ะ
แล้วส่วนมหาลัย
มหาลัยของเราก็จะมีมหาลัยรามคำแหงค่ะแล้วก็เป็นมหาลัยเอแบค
โอ้จะบอกว่าทั้งหมดนะคะ เรียกว่าครบครันไปเลยนะคะ จะบอกว่าโครงการ Niche MONO Ramkhamhaeng ของเราเนี่ย จะเป็นโครงการที่ potential ที่สุดในย่านรามคำแหงในอนาคตเลยค่ะ